يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها طول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ขอความสุขสันติความเมตตาปราณีจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบกับท่านผู้ชมทุกท่านครับ
สวัสดีครับผมจตุรพรวาจาสัตย์ในช่วงนี้สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย NBT ขอนำคุณผู้ชมมายังห้องประชุมสำนักจุฬาราชมนตรีชั้น 3 ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติหนองจอกกรุงเทพมหานครครับรับชมการถ่ายทอดสดการประกาศผลการดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่ 1 ของเดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1437 ครับและในช่วงนี้นะครับผมอยู่กับท่านผู้อำนวยการสำนักจุฬาราชมนตรีคุณคัมภีร์ดิษฐากรสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยนะครับในการดูดวงจันทร์ในวันนี้นะครับมีความสำคัญต่อชาวมุสลิมอย่างไรบ้างครับ
ครับก็ในเรื่องของการกำหนดดูดวงจันทร์นะครับเพื่อกำหนดเดือนรอมฎอนนั้นถือว่าเป็นเดือนอันประเสริฐยิ่งของพี่น้องมุสลิมทั่วโลกนะครับสำหรับประเทศไทยนั้นการประกาศดูดวงจันทร์นั้นนะครับ
ครับ ครับ
จะเป็นการกำหนดให้การถือศีลอดได้เริ่มต้นนะครับนับหนึ่งถ้าวันนี้เห็นดวงจันทร์แต่ถ้าวันนี้ไม่เห็นดวงจันทร์นะครับก็จะเลื่อนไปอีก1วันเพื่อที่จะกำหนดวันที่1ของเดือนรอมฎอนครับ
ครับ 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 ครับซึ่งอีกสักครู่หนึ่งนะครับจะเข้าสู่ในช่วงของพิธีการประกาศผลการดูดวงจันทร์นะครับเดี๋ยวเรานำเข้าสู่ในช่วงของพิธีการกันเลยครับ
ครับ
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. صدق الله العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญจากพระองค์อัลลอฮ์ จงมีแด่ท่านพี่น้องผู้ชมที่รักและเคารพทุกๆท่าน เดือนรอมฎอนเป็นเดือนที่9ตามปฏิทินอิสลาม เป็นเดือนที่มีความสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพี่น้องมุสลิม ที่อยู่ในเกณฑ์บังคับของศาสนา เพราะว่ามีภารกิจสำคัญที่จะต้องปฏิบัตินั่นก็คือการถือศีลอด การถือศีลอดในหลักการของอิสลามหมายถึงการงดเว้น จากการรับประทานอาหารจากการดื่มน้ำ จากการมีเพศสัมพันธ์และจาก สิ่งที่เป็นบาปทั้งหลายทั้งปวงที่มุสลิมจำเป็นที่จะต้อง งดเว้นทั้งนี้ก็เพื่อที่จะได้ชำระจิตใจของตนเองนั้นให้มีความสะอาด ความบริสุทธิ์และมีพลังศรัทธา ที่มั่นคง ในการที่จะประกอบคุณงามความดีต่อไป การถือศีลอดของพี่น้องมุสลิมจะเริ่มตั้งแต่แสงอรุณขึ้นของทุกวันในช่วงของรอมฎอน และไปสิ้นสุดการถือศีลอดเมื่อตะวันลับขอบฟ้าของทุกวันเช่นเดียวกัน ในช่วงของรอมฎอนนั้น มี ความดีงามที่ศาสนาส่งเสริมให้ปฏิบัติมากมาย นอกจากการถือศีลอดแล้วก็ยังจะมีการ ละหมาดที่เรียกกันว่าละหมาดตะรอเวียะห์ ในยามค่ำคืน และละหมาดตะรอเวียะห์นี้จะมีเฉพาะในเดือนรอมฎอนเท่านั้น พี่น้องมุสลิมทั้งหลายก็จะไปร่วมกันละหมาดที่มัสยิดในช่วงค่ำ หลังจากที่ได้ละหมาดประจำวันคือละหมาดอิชาแล้ว ท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า มันกามะรอมฎอนอีมานันวะห์ติซาบันกุฟิรละฮูมาตะกัดดะมะมินซัมบิฮ์ ผู้ใดที่ได้ไป ปฏิบัติศาสนกิจในยามค่ำคืน นั่นก็คือกิยามุลเลลหรือละหมาดตะรอเวียะห์นั้น จะได้รับการอภัยโทษจากบาปทั้งหลาย ซึ่งการกระทำของเขานั้นเป็นไปโดยความบริสุทธิ์ใจ ด้วยความศรัทธามั่น และ หวังผลบุญตอบแทนจากพระผู้เป็นเจ้า นอกจากนั้นแล้วในช่วงของรอมฎอนจึงศาสนายังส่งเสริมให้มีการ บริจาคทานหรือการทำซอดาเกาะห์ และส่วนหนึ่งจากการทำซอดาเกาะห์นั้นก็คือการเลี้ยงละศีลอดในช่วงของรอมฎอนแก่ผู้ที่ได้ทำการถือศีลอดซึ่งท่านศาสดาศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ได้กล่าวไว้ว่า ผู้ใดเลี้ยงละศีลอดแก่ผู้ที่ถือศีลอดนั้นเขาจะได้รับผลบุญตอบแทน โดยไม่ได้ลดหย่อนไปจากผู้ที่ถือศีลอดเลย เพราะฉะนั้นในช่วงของรอมฎอนจึงเป็นช่วงของ การฝึกตนเองให้เป็นผู้ให้เป็นผู้ทำทานเป็นผู้ซอดาเกาะห์ เป็นผู้ที่ ช่วยเหลือ พี่น้องที่ ตกอยู่ในความทุกข์ยากความลำบาก นอกจากนั้นแล้วในช่วงของรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนแห่งการอ่านพระมหาคัมภีร์อัลกุรอาน ทั้งนี้เพราะว่าอัลกุรอานได้ถูกประทานลงมาในช่วงของเดือนรอมฎอน เดือนรอมฎอนจึงเป็นเดือนที่มีความประเสริฐและการอ่านอัลกุรอานของมุสลิมนั้นนอกจากได้รับผลบุญจากการอ่านแล้วก็ยังจะได้ความคิดยังจะได้ความรู้ จากพระมหาคัมภีร์อัลกุรอานที่จะได้นำไปปฏิบัติต่อไป การเข้าไปอยู่ในมัสยิด ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง นั่นก็คือสิ่งที่เราเรียกกันในภาษาอาหรับว่าการอิอติกาฟ การเข้าไปอยู่ในมัสยิดเพื่อทำความดีงามเพื่อไปละหมาดเพื่อไปกล่าวคำรำลึกถึงพระผู้เป็นเจ้าเพื่อกล่าวคำสดุดีต่อพระองค์เหล่านี้ก็เป็นกิจกรรมที่ท่านศาสดานบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้ ทำเป็นแบบอย่างเพื่อที่จะได้ให้ มุสลิมนั้นได้ยึดถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติเพื่อฝึกตนเองให้เกิดสมาธิให้เกิดความสงบโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงของเดือนรอมฎอนซึ่งเป็นเดือนของความดีการไปประกอบพิธีอุมเราะห์ ในช่วงของรอมฎอนก็เช่นเดียวกัน ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่จะได้รับผลบุญตอบแทนอย่างมากมายเพราะว่าการทำอุมเราะห์หนึ่งครั้ง ในเดือนรอมฎอนนั้นจะมีผลเท่ากับการ ประกอบพิธีฮัจญ์หนึ่งครั้งเลยทีเดียว ครับนั่นก็คือกิจกรรมต่างๆที่เป็นกิจกรรมหลักนะครับให้พี่น้องมุสลิมได้ยึดถือและปฏิบัติในช่วงของรอมฎอน
เชิญครับ ท่านประกาศได้เลยครับ ท่านจุฬาประกาศได้เลย ท่านจุฬาประกาศได้เลย
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين نصلي ونسلم على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ตามที่ได้ประกาศให้พี่น้องชาวไทยมุสลิมทั่วประเทศ ดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่1ของเดือนรอมฎอน ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1437 ในวันอาทิตย์ที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2519 เวลาหลังดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้านั้น ปรากฏว่าในวันและเวลาดังกล่าว ไม่มีผู้เห็นดวงจันทร์ จึงขอประกาศว่าวันที่1ของเดือนรอมฎอน ประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1437 ตรงกับวันอังคารที่ 7 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 ประกาศในวันที่ 5 มิถุนายน พุทธศักราช 2559 วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม Setelah diisytihar kepada kaum muslimin seluruh negeri Thai melihat anak bulan Ramadan untuk menentukan satu hari bulan Ramadan tahun 1437 Hijrah pada hari Ahad 5 hari bulan มิถุนายน 2559 setelah matahari terbenam. Terdapat pada hari dan masa tersebut tidak kelihatan anak bulan. Dengan ini mengisytiharkan satu hari bulan Ramadan tahun 1437 Hijrah bersamaan hari Selasa 7 hari bulan มิถุนายน 2559 Mengistirahatkan pada hari Jumat, mengistirahatkan pada hari Ahad 5 hari bulan มิถุนายน 2559. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
ท่านอวยพรเลยครับ ท่านอวยพรต่อเลยครับ
Bismillahirrahmanirrahim.
อวยพรครับอวยพร
Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan katsiran thayyiban barakan fih. Allahumma ftahna abwabal khair wa abwabal rahmah wa abwabal rizq wa abwabal sihah. Allahumma waffiqna li siyami Ramadan wa qiyamiha bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
อาจารย์สมานต่อ
بسم الله الرحمن الرحيم.
เอาใหม่ครับ เอาใหม่
بمناسبة حلول شهر الرحمة وشهر الغفران شهر التوبة وشهر التقرب إلى الله نهنئ جميع المسلمين تايلاند والعالم بأكمله كل عام وأنتم بخير والصحة والسلامة والعافية. اللهم اجعلنا من عتقائه من النار في رمضان وأعاننا على الصيام والقيام وتلاوة القرآن وبلغنا ليلة القدر وارزقنا قيامها. اللهم لا تحرمنا أجره أعانه الله علينا وعلى الأمة الإسلامية بالخير واليمن والبركات. السائلين مولى عز وجل أن يعيده علينا وأعواما عديدة وألسنة مديدة وكل عام وأنتم بخير. والسلام عليكم ورحمة الله.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد. الحمد لله رب العالمين. اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. اللهم أعنا على الصيام والقيام وغض البصر وحفظ اللسان من الغيبة والبهتان. اللهم إنا نسألك أن تتقبل منا كل أنواع الخير والبر والإحسان.
التي نقوم بها في شهر رمضان. اللهم آمنا في أوطاننا وأدم نعمة الأمن والاستقرار في بلادنا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وحياتنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل عليه وسلم. تقبل الله منكم.
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับท่านจุฬาราชมนตรีท่านอาศิษย์พิทักษ์คุมพลก็ได้ประกาศผลการดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่1ของเดือนรอมฎอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อสักครู่นี้ผลเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ <coughs> ปรากฏว่าการที่ประกาศท่านจุฬาราชมนตรีประกาศให้วันนี้
ครับ
ดูดวงจันทร์นะครับปรากฏว่าไม่มีผู้ใดเห็นดวงจันทร์นั่นก็แสดงว่าในเดือนชะบานประจำปีฮิจเราะห์ศักราช
ครับ
1437 ก็มี 30 วันแล้วก็เริ่มต้นของเดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราช
ครับ
1437 เป็นวันอังคารที่ 7 มิถุนายน 2559 ครับ
ถือว่าวันที่7มิถุนายนนะครับเป็นวันที่1ของเดือนรอมฎอน
เดือนรอมฎอนครับ
นะครับแล้วสำหรับเดือนรอมฎอนนี้นะครับชาวมุสลิมต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างครับ
ก็อันดับแรกก็คือในเรื่องของการถือศีลอด
ครับ
นะครับแล้วก็อดทนอดกลั้นต่อสิ่งต่างๆประกอบอามานอิบาดะห์ให้มากๆโดยเฉพาะในเรื่องของการอ่านกุรอานนะครับการละหมาดนะครับโดยเฉพาะการละหมาดในค่ำคืนนะครับสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มุสลิมทั่วโลกนั้นจะต้องถือปฏิบัติเหมือนกันหมดทั้งโลกนี้ครับ
ครับในช่วงสุดท้ายนี้นะครับท่านผู้อำนวยการสำนักจุฬาราชมนตรีมีอะไรจะประชาสัมพันธ์ไปยังชาวมุสลิมทั่วประเทศไทยครับ
ก็เนื่องจากวันที่ 9 มิถุนายน 2559 นะครับเป็นวันที่ องค์กรมุสลิมก็ร่วมกับศาสนาอื่นๆด้วยนะครับแต่เนื่องจากว่าอยู่ในช่วงของเดือนรอมฎอนจึงกำหนดในการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในวโรกาส
ครับ
เถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ 70 ปีในวันที่ 9 มิถุนายน 2559 นี้เป็นเวลาตั้งแต่ 18 นาฬิกานะครับจากที่ศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรตินะครับที่คลอง
ครับ
9 ในวันที่ 9 มิถุนายน 2559 เหมือนกันนะครับแล้วก็อยากจะฝากเน้นย้ำนะครับเมื่อเข้าสู่เดือนรอมฎอนแล้วก็อยากจะให้พี่น้องมุสลิมนั้นได้ประกอบอามัลอิบาดะห์ให้มากๆนะครับแล้วก็ขอจากเอกองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นได้อยู่จนถึงรอมฎอนปีหน้าด้วยครับ
ครับ ครับสำหรับเวลาของการถ่ายทอดสดการประกาศผลการดูดวงจันทร์เพื่อกำหนดวันที่ 1 ของเดือนรอมฎอนประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1437 ได้เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมจตุรพรวาจาสัตย์พร้อมท่านผู้อำนวยการสำนักจุฬาราชมนตรีและทีมงานถ่ายทอดสดนำรายการลา
على قلبي ما أغلى،
คุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้ รายการต่อไปนะครับติดตามชมข่าวในพระราชสำนักจากทางสถานี
يا رب بلغنا عطول ريحة طلة
สวัสดีครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ده حياتي شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.